สวัสดีจ้าแล้วนะก็สกลจ้าแล้วก็น้าก็มาให้กำลังใจลูกชายอเล็กจ้า เนี่ยลูกชาย Rattana ก็รับปริญญาจ้ะ ใบปริญญาจ้า มากับลูกสาวจ้ะนี่ลูกสาว ครอบครัวจ้ะ พออยู่พูดจ้ะป้าป๋าอยู่ทางพูน Rattana อยู่กับลูกก่อน เออ ให้กำลังใจลูกจ้า ครอบครัวลูกสาวคนใหญ่ วู้ เออ เออลูกชาย วู้เห็นไหมจ้า อ้าว ไหน ไหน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  <laughs> เออ ไปดิล่ะเห็นพาไหมเห็นป้าป้าไหม มันว่าจะไปหาป่าก็เดินไปที่ลูกป่ะ นี่ลูกสาว Rattana นะจ๊ะลูกสาว เราคนใหญ่หลาน หลานสาว หลานสาวแล้วก็หลานชายอยู่พุ่นแล้วก็หลานสาวมีหลานสามคน เดี๋ยวอเล็กก็มานี่แหละ กำลังหาอยู่ <laughs> เออป้าป๋ามาก นี่สาวเยดิดจ้ะสาวเยดิด สาวเยดิดค่ะ
Eller bättre Ella gör det. Lättare. Då kan du trycka på den röda. Tryck på den röda när jag lyfter. Ja, men jag ska filma lite.
เอามันใส่กระโปรง เอาเอาอีกข้างค่ะ อีกข้างแล้วเอาอีกข้าง เอาอีกข้างจ้ะ
Det var Alex som ställde de här jävlarna tror jag. Det var det.
ลูกชายรัตนาจ้ะนี่เลย ลูกชาย นี่จ้ะลูกชายรัตนาจ้ะ
Jag såg dig.
อเล็ก เอลินจับกล้องก่อนลูกแม่ห้อยอันนี้ให้พี่ก่อน หลานจ้ะ ชายรัตนาจบ ไอ้ลากดเข้า ละ กด กดอันนั้น นั่นน่ะกดถ่ายนะลูกกดที่ข้างบนข้างบน ลูกสาวคนโตจ้า กับหลานสามคน มาแสดงความยินดีกับน้อง จบโรงเรียนแล้ว เสาร์อาทิตย์เพิ่นปิดโรงเรียนจ้า อยู่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์ แม่ก็ไป นี่ แต่งตัวจะไปดูพี่ค่ะ พี่ปิดเทอมปิดเรียน แต่งตัวสวยจะไปปิด เรียนค่ะ ทำเค้กด้วยค่ะ ทำเค้ก กินปิดเรียน ให้พี่ให้ตัวเองค่ะ เสาร์อาทิตย์ เย็นแล้วค่ะ ทำเค้กสองเค้กค่ะ ให้ตัวเองกับพี่ชายค่ะเล็ก ปิดเรียน ปิดเทอม พี่เรียนจบ รับใบปริญญาจ้า สายอเล็ก อืม ใบ ใบเรียนจบแล้ว การศึกษาจ้ะ ใบรับปริญญาจบแล้ว อืม แม่เอาตุ๊กตาจบจากศิษย์โรงเรียน ไปห้อยคอให้จ้ะ แม่กับน้องๆเฮ็ดให้ อืม จบแล้วค่ะ เรียนจบแล้ว แม่กำลังสิยื่นดอกไม้ น้องสาว น้องสาว น้องชาย ยื่นมือ พี่ชายจ้า อเล็ก ยอนซอน อืม อเล็ก ยอนซอน อืม รับช่อดอกไม้จากแม่ อืม พ่อแม่ ลูกๆครอบครัวจ้า แม่ถือใบ ลูกเรียนจบจ้า สองคน ค่ะ
Eller han kollar om de hittar.